เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะ อย่าลืมพบเกม Never Alone นะ Fox Tales นะ ใน part ที่สามนะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้นะเราพายเรือมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผม และวัด <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะขออภัยนะ โอเค ผมต้องกดตัว control แล้วกดดื้อพายเรือไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะไม่รู้ว่า เรานะกับจิ้งจอกนะจะเดินทางไปที่ไหน ผมคาดว่า ใน ดี แอล ซี เนี้ย จะมีอะไรที่พิเศษมากกว่าภาค ภาคแรกหรือเปล่านะ โอเคสำหรับโอ้โอ้ โอ้เจอน้ำแรง โอ้ โอ้โห เยอะเดี๋ยว เอางั้นเลยนะ What What the fuck อ้าว ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ จมน้ำ เรือน่าจะแตก โอ้โห โอ้โห ไม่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  ถ้าผมผ่านหน้ามันไปเนี่ยผมว่าผมโดนแดกแน่นอน อู้อู้ อู้เอางั้นเลยนะ โอ้โห เราต้องทำอะไรบางอย่างครับท่านผู้ชม ผมว่าหมานี่แหละทำอะไรได้ดี เราจะรอบอย่างนี้ อ่า โอเคขึ้นด้านบน โอ้ไม่ได้ว่ะเราต้องเปลี่ยนเป็นหมา หมาช่วยหน่อยดิ โอเค โอเค What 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 the fuck ไม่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  โอเคขึ้นได้แล้ว ผมมีวิธีครับก็คือง่ายๆนะฮะ เราจะใช้หมาเนี่ยแหละดำน้ำไปนะฮะ แล้วก็ลากมันลงมาอย่างนี้ได้ไหม ไม่ใช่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 เราต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ ดึงลงมาอย่างนี้ เออแล้วก็ให้เด็ก ถือหินมา แล้วก็โยนอึ๊บ What the fuck เอาตรงๆเลยนะ เดี๋ยวนะผมต้องเปลี่ยนเป็นเด็กก่อนใช่ไหม โอเคแล้วก็สับเป็น อ่า เสร็จแล้วนะครับ อืม แล้วก็โยนลงไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นหมา หมาลากคนนี้ โอเคนั่นแหละ เยี่ยม ลงไหม อ๋อโอเคได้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 ผลอยู่ เอาตรงๆเลยนะก็คือว่าที่ผ่านแล้วกูไหลมาแล้วอะ ทำไงอะ นั่นไง ยังไงก็โดนนะครับท่านผู้ชม โอ้อย่างดีที่เซฟให้ขอบคุณนะมาเลยมาเลยมาเลย ไปไปไป ขึ้นข้างบนกันบางทีเล่นคนเดียวมันจะลำบากนิดนึงครับเพราะว่าเรา เล่นตัวละครเดียวเนี่ย เราไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะถ้ามีเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะแบบว่า โอ้ไม่ได้เหรอ ทางนี้ทีนะ โอเคให้เด็กขึ้นเรือไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นหมา จะให้น้องหมาเนี่ย ดึงขึ้นมาเงี้ย เยี่ยมโอเคขึ้นเรือไป นั่นแหละถูกต้อง จับ ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วถึงนี่ โอ้โห โอ้ไม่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  What the fuck What the fuck เอาไม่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  เมื่อกี้ที่ผมกดโดดโดดไม่ทัน โอเคเตรียมโดดเตรียมโดดโดด โอเค โดดอึ๊บ โอ้โห โอ้โห
Uuvralguruam alapisaaqłuaviŋŋaqpak, aŋuyalguruam kiguqługu pamiiŋagun.
มีเกาะหางด้วยนะ พายเรือไปเรื่อยๆใช่ไหม เยี่ยมเลย ไม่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  เดี๋ยวนะผมต้องทำ ต้องเปลี่ยนเป็นจิ้งจอกว่ะ มันมีหางอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ว่า เอาแบบตรงๆเลยนะ เราจะทำยังไง อย่างนี้ได้ใช่ไหม อ้าว อ้าว เราไม่น่าจะโดดไปได้แบบรวดเร็ว เราน่าจะโดนกินแน่นอน ดังนั้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่า เราลองเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำตรงนี้ไหม โอเคลากมา อ่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เว้ยนะ ใหม่ใหม่ทางนี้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  โอเคเด็กโดดอึ๊บโอเคได้อยู่ อ่าเด็กคนนี้แหละแล้วก็ให้หมาลากอย่างนี้ น่าจะได้ผลนะ แล้วก็ให้เด็ก กระโดดเกาะอึ๊บ นั่นแหละโอ้ เอางั้นเลยแหละ เดี๋ยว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  หมามันขึ้นมาทำไมวะเนี่ย ดำน้ำไปก่อน ช่วยหน่อย โอเคลากทางนี้ อ่าโอเคไปไปไป เฮ้ยไม่ได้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  ไม่ได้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  เกือบแล้วเกือบละ เกือบตายไปแล้วมันเป็นหนูแน่เลยผมว่า โอเคเยี่ยมเลย รอด้วยโอเคเยี่ยม ไปต่อเว้ย แล้วทำไมต้องมาพายเรืออยู่ในนี้ด้วยเนี่ย <laughs> มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น โอ้โห ประเด็นคือ อะไรวะเนี่ย เราต้องทำอะไรบางอย่างนะท่านผู้ชม ไม่น่าจะได้ถ้าโดดแบบนี้แล้วโดดอย่างนี้ล่ะ อืมลองโดดอย่างนี้อึ๊บ โอเคได้อยู่ อึ๊บนั่นแหละ ไปแล้ว เอาแล้วครับท่านผู้ชม เราจะทำเช่นไร อึ๊บ อึ๊บ ที่นี่มีอะไรบ้างวะ อึ๊บ ไม่ได้ครับ อ่านี่ไงเนี่ย ดึงขึ้นมาได้ไหม ดึงขึ้นมาก่อนนั่นแหละถูกต้อง มันจะโผล่ใต้น้ำใช่ไหม แต่ประเด็นคือ เราจะไปยังไง What the fuck เออวะแล้วให้เด็กมันดำน้ำได้ป่าวะ โอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนดู อึ๊บโอเคดำรอด ได้ไหม น่าจะได้นะ พอดูรวมๆแล้วนั่นน่ะ แล้วก็เดี๋ยวฮะ ไม่ได้ว่ะต้องให้หมามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมา โดดโดดลงน้ำให้ดี โอเค ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะท่านผู้ชม ต้องทำอะไรบางอย่าง ไม่น่าจะยากหรอกนะผมว่า อืม แบบนี้ได้ไหม เฮ้ยน่าจะได้ว่ะ ผมว่าน่าจะได้อยู่ โอเค อึ๊บพายอย่าได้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  เอาให้ดีเอาให้ดีเพื่อน โอเค เอามานี่โดดอึ๊บไม่ถึงต้องโดดตรงนี้ใช่ไหม เรื่องมากจังวะ อยู่นะ หัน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 โดดโอเค เยี่ยมเยี่ยมโดดได้แล้วเว้ย เอามาเนี่ย โยนไป ได้ไหมวะ มันแดกนั่นน่ะ ตรงๆนะ แต่เราทำได้อยู่แล้ว ผมว่านะครับเราต้องเดี๋ยวนะ ผมรู้ละทำไงดี นะครับเดี๋ยวผมถือนี่ไว้ก่อนนะฮะ แล้วผมจะลอง อ่าเดี๋ยวนะลากไอ้นี่มา มาถึงฝั่งนี้เลย จะได้ไหม ลองดู เนี่ย ก็คงไม่น่าจะเสียหายเท่าไหร่ โอ้ยากว่ะ ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวนะ บางทีบังคับยากครับต้องช่วยๆกันนะบางที เกมนี้เล่นคนเดียวเสียเวลา ผมต้องลอง เป็นเป็นเป็นหมาก่อนแล้วก็ให้หมาดึงมาปุ๊บ โอเค แล้วเราก็ลอง ไม่ไหวนะ โอ้แย่โอ้ ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เราลองไล่ใหม่ไล่ใหม่ ให้เรือมาตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลาก ไม่ได้หรอครับ อ่าเดี๋ยวนะเราเราเอาเอาไปใหม่ผมรู้แล้วรู้วิธีแล้วรู้แล้ว ผมว่าน่าจะทำแบบนี้มากกว่า นะครับแล้วให้เด็กโดดลงไปก่อน ให้เด็กโดดลงเรือไปก่อนนะฮะ พอเด็กพายเรือปุ๊บ เดี๋ยวนะโอเค ปุ๊บ อ่าเยี่ยมเลย ปุ๊บนะฮะแล้วก็ให้มันพายไปหนึ่งทีก่อน เราจะโดดขึ้นข้างบน what the fuck ลงไหมโอเคลงเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะขอให้ลองให้เด็กกระโดดมาฝั่งนี้ก่อนปึ๊บเพื่อความปลอดภัยของผมเองนะแล้วก็ จะให้หมาเนี่ยลากไอ้เจ้าเนี่ยมาฝั่งนี้ จะได้ป่าวะ โอเคมาฝั่งนี้แล้วใช่ไหม แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมาจะลงมาทำไม โอ้ยต้องไปใหม่ พอลากฝั่งนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมว่าผมจะลองลากกลับมา <coughs> มันเหมือนเป็นการไล่มันไปนะฮะ น่าจะแบบนั้นมากกว่าเดี๋ยวลองดู โอเคเยี่ยมเลย โอเคพอได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะลองเอา ไอเนี่ย ลงไปแอบได้ไหม โอเคประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะลองให้เด็กกระโดดลงมา ปุ๊บ แล้วให้เด็กโยนปุ๊บ What? เอางั้นเลยนะ โยนดิ เออ อ่า อยากแดกใช่ไหม ได้ เฮ้ย เฮ้ยได้ผลเฉย มันได้ผล <laughs> ตอนนี้ผมแบบโคตรเซ็ง ไปไกลๆต้นตีนกันเลยป่ะไปเออ เอาละครับ กว่าผมจะใช้ชีวิตขึ้นมาข้างบนได้นี่มัน โคตรจะสุดเซ็งเนี่ยโคตรน่ารำคาญมากท่านผู้ชม ไม่ไหวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูแล้วก็ อ่าผมน่าจะปิดกั้น <coughs> ไอ้ถึงนั้นได้แล้ว สองทางด้านล่าง แล้วผมจะโดดเกาะมันเออ อู้ อู้
Anguyaqtitlutin anguyalguruam tigutqikkaa.
อู้
Aviŋŋaqpak pamiiŋagun.
What ผมหมามันโดดไปเองนะ ผมไม่เกี่ยวเลย มันวิ่งไปเอง ดูครับท่านผู้ชม มันวิ่งไปเองของมันเอง เมื่อกี้นี่มันโดดตกน้ำเอง ผมยังไม่ทำอะไรมันเลย เมื่อกี้มันมันยังเข้าทับซีนอยู่ใช่ไหม มันทำอะไรไม่ได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอางั้นเลยนะ เหมือนเป็นหนูมากกว่า
Annahutin asiin katagaalaruamin
ไอ้บ้า
uyaangnin aglaan aviŋŋaqpak kiviruq.
อ๋อ ผมผ่านจุดจุดนี้มาได้ยังไง
Imiqmi aasii matupkahuni ukkaaqtuami qipalaumin.
เอาตรงๆเลยนะ ปวดหัว นะครับ แต่ถามว่าสนุกไหม สนุกนะตื่นเต้นดี
Iñiqpallapaiqhutin angiḷaatmun uullaqtut akiḷiqqaaqlugu aviŋŋaqpak.
เรือก็จะพังแล้วพายกันมาได้ยังไงวะ อ่าจ้ำจ้ำจ้ำ
Igliŋŋaġmiñ quviatchahutik paqinniġaat
โอ้โห
iḷannuuratin annaksimaruamin taġiimin.
เฮ้ย อะไรอ่ะ ลูกหนูเหรอ ไปไปมามีลูกหนูมาด้วย มันเกิดเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย อ่า ไปไปพายไปเลย กดแท็บนะ น่าจะมี โอ้ ผมรู้สึกว่า น่าจะใกล้อันล็อกนะครับท่านผู้ชมครับ ใกล้จะน่าจะใกล้จบแล้ว
Qiñitlagin suli tamanna qipaluaq
หรือไม่ก็จบแล้ว
ukkaaqsimaruaq. Tavrani aviŋŋaqpak sisuruq qipalaumi narvamun.
อ๋อ
Siqumillapaiqługu qipaluaq tamanna.
โอ้ อะไรก็ไม่รู้นะครับ
Uvvuuna unipkaaq taatna panigum uqhuutigisuuktaŋa.
เป็นเรื่องราวนะ อะไรบางบางบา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 ไปนะ จบแล้วนะครับใน ดี แอล ซี นะครับ โอเคครับ ก็ท่านใดที่ชอบนะ ก็อย่าลืมฝากกดใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ มันเล่นได้แบบว่าโหมด Single Player Co-op อะไรอย่างงี้นะ ได้หมดนะ Co-op ก็ได้เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคสำหรับในวันนี้นะ ผมก็ต้องขอล่ำลาไปก่อนแล้วกันเนาะสำหรับท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ขอสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย